สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ได้เข้ามาทางช่องก็จะเอาสูตรใหม่ เด่นล่าง 4 ตัวมา 1 ตัวนะครับ เป็นอย่างน้อยนะครับ สูตรนี้ก็สามารถเข้าบนได้ด้วยนะครับ สูตรนี้นะครับ ถ้าใครได้เห็นได้ติดตามก็ลองมา ลุ้นดูนะครับ สูตรนี้ก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ 4 ตัวมา 1 ตัวนะครับ เป็นบางงวดก็ มาทั้งหลักหน่วย มาทั้งหลักสิบก็มีนะครับ สูตรนี้นะครับ ถือว่ามาบนล่างก็มีนะครับ สูตรนี้นะครับ เข้าบนเข้าล่างก็มีนะครับ 4 ตัวนี้นะครับ แต่ส่วนมากก็ผมจะเน้นล่างนะครับ แต่บางงวดก็อาจจะติดบน ก็มีนะครับ ก็ลองมาดูครับสถิติเขางวดแรกนะครับ ที่เริ่มเดินเข้ามานะครับ ผลลัพธ์ออกอยู่ที่ 94 นะครับ ที่ผ่านมานะครับ เริ่มเป็นงวดแรกนะครับ ก็สูตรนี้ก็จะได้ 4 ตัวนะครับ ได้ 9 0 6 7 นะครับ ผลก็ออกที่ 94 นะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ เพื่อจะไม่เสียเวลาไม่อยากให้คลิปยาวนะครับ เลข 9 ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 นะครับ แล้วถัดมานะครับได้ 5 6 2 3 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 37 นะครับ ในงวดนี้เลข 3 ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 ก็ผ่านเป็นงวดที่ 2 นะครับ ถัดมาได้ 8 9 5 6 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 59 นะครับ งวดนี้มา 2 ตัวเลยนะครับ ผ่านเป็นงวดที่ 3 นะครับ ถัดมาได้ 0 1 7 8 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 00 นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ผ่านนะครับ เป็นงวดที่ 4 เลข 0 ก็มาเบิ้ลนะครับ งวดนี้นะครับ ถัดมาเป็นงวดที่ 5 นะครับ ได้ 1 2 8 9 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 32 เลข 2 ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ถัดมาได้ 2 3 9 0 นะครับ ผลก็ออกที่ 38 นะครับ เลข 3 ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 6 นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้ 9067 นะครับ ผลก็ออกที่ 61 นะครับ เลข 6 ก็มาอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ถัดมานะครับได้ 2390 ผลก็ออกอยู่ที่ 21 ครับ เลข 2 ก็มาติดอยู่ที่หลัก 10 นะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่ 8 นะครับท่านผู้ชม แล้วถัดมาได้ 2390 ผลก็ออกอยู่ที่ 51 นะครับ งวดนี้หลุดเลยนะครับ หลุดกระจุยเลยครับ งวดนี้นะครับ 4 ตัว ไม่มีเลข 5 แล้วก็ไม่มีเลข 1 เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ หลุดแล้วหลุดไปนะครับ เราไม่เติมเสริมตัวเลขให้มันถูกนะครับ มาตามกันต่อนะครับ งวดที่ 10 ได้ 2390 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 23 นะครับ งวดนี้นะครับ ก็ผ่านนะครับ เป็นงวดที่ 10 นะครับ มา 2 ตัวเลยนะครับ แล้วถัดมางวดที่ 11 นะครับ ได้ 4 5 1 2 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 51 นะครับ งวดนี้ก็มา 2 ตัวนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 11 นะครับ ถัดมา ได้ 2390 นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่ 50 นะครับ ภายในงวดนี้เลข 0 ก็มาเข้าอยู่ที่หลักหน่วยครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่ 12 นะครับ แล้วถัดมางวดที่ 13 ที่ผ่านมานี้นะครับ ได้ 1 2 แล้วก็ 8 9 นะครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ54นะครับท่านผู้ชม54ก็หลุดไปนะครับงวดนี้นะครับ ผมใช้หมึก ผิดแล้ว ออก54นะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ ล่างไม่มีทั้งเลข5และเลข4นะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับแต่ก็มาเข้าอยู่ที่บนนะครับ เข้า2ตัวเลยครับ8กับ9นะครับ4ตัวนะครับ8กับ9นะครับ3ตัวบนนะครับ สูตรนี้มาทั้งบนและล่างนะครับแต่ผมจะเน้นย้ำให้มาเป็นหลัก เป็นสูตรล่างนะครับ เป็นสูตรล่างนะครับบางทีบางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับ4ตัวนี้นะครับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ4ตัวนี้นะครับเหมือนงวดนี้ หลุดล่างแต่มาบนนะครับ งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับงวดนี้ที่ผ่านมานะครับก็ออกเลยนะครับ ก็มาบนก็มาเลข3นะครับ มาล่างก็คือเลข0นะครับจะมาบนและมาล่างนะครับ4ตัวนี้นะครับ ท่านไหนชอบบนก็ลองไปติดดู4ตัวนะครับท่านไหนชอบล่างก็ นะครับ ก็ลองไปติดล่างนะครับก็งวดนี้ก็หลุดไปนะครับงวดที่13หลุดไปนะครับ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ4ตัวนี้แต่ว่ามาเข้าบนนะครับ แล้วงวดที่14นี้จะได้ตัวไหนกันนะครับก็มาติดตามว่าผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดเป็นสูตร ได้4ตัวนี้นะครับมาลุ้นเลยครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับมาลุ้นเลยครับว่าสูตรนี้ผม จะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ13งวดนะครับท่านผู้ชม13งวดหลุดไป2งวดนะครับ13งวดหลุดไป2งวดนะครับหลุดไปงวดที่ผลลัพธ์ออกอยู่ที่51แล้วก็54ที่ผ่านมานี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ มาตามกันต่อครับงวดนี้งวดที่14จะได้เด่นตัวไหนกัน4ตัวนี้นะครับมาลุ้นเลยครับ งวดที่ผ่านมาออกอะไรนะครับ54นะครับ ออก54นะครับก็ถือว่าหลุดนะครับท่านผู้ชม หลุดไปนะครับ แต่ก็มาเข้าบน89นะครับ สูตรนี้มา บนและก็มาล่างนะครับสูตรนี้นะครับ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับมาลุ้นกันต่อผมใช้ตำแหน่งไหนก็ใช้2ตัวล่างนะครับก็คือตัวนี้นะครับ54นะครับ54นะครับ ก็จะใช้หลักหน่วยนะครับ ใช้หลักหน่วยนะครับ หน่วยล่างบวก1คงที่นะครับ ทุกครั้งนะครับ วิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ หลักหน่วยล่างนะครับ แล้วก็บวก1คงที่ทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็คือเลข1เป็นตัวคงที่นะครับ ก็จะใช้เลข1ตลอดเลยนะครับเห็นไหมครับ คงที่นะครับ4บวก1ใช่ไหมครับ หลักหน่วยก็คือเลข4ใช่ไหมครับ งวดที่ผ่านมาก็ออก ผลลัพธ์ออกอยู่ที่5 4ใช่ไหมครับ ก็4ก็คือหลักหน่วยนะครับ4บวก1ก็จะได้5นะครับ ก็จะได้เด่นแล้วนะครับ เลข5นะครับ5บวก1ก็จะได้6นะครับ6บวก6คงที่นะครับท่านผู้ชม นี่เลข6นะครับ นี่เลข1 6บวก6ก็จะได้12นะครับ ก็ใช้ หลักหน่วยก็คือเลข2ครับ2บวก1ก็จะได้3นะครับ ครับ อันนี้ตัวคงที่นะครับ1 6 1นะครับ เป็นตัวคงที่นะครับ วันนี้ก็จะได้เด่นแล้วนะครับ ครับ5 6 2 3นะครับ ได้เด่นนะครับงวดนี้นะครับ ก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ5 6แล้วก็2แล้วก็3ถ้าไหนชอบตัวไหนก็ลอง เอาไปลุ้นดูนะครับ มาได้ทั้งบนและล่างนะครับ ผมจะเน้นไปที่ สูตรล่างนะครับ4ตัวนี้นะครับ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็บนก็มานะครับ บนก็มานะครับ ถ้าบนเขามาก็จะมาอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับ ถ้าล่างเขามาเขาก็จะติดต่อเนื่องเหมือนกันครับ4ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าน่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ5 6 2 3นะครับ น่าจะมีตัวใดตัวหนึ่งมานะครับ ท่านไหนชอบก็ลองไปติดดูนะครับ5 6 2 3นะครับ ท่านไหนชอบก็ลองไปติดดู ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปแค่นั้นเองนะครับ ท่านไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ยังไม่ได้กดติดตามไว้ให้ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ท่านไหนได้แชร์ออกไปให้พี่ๆน้องๆได้ชมได้เห็นกันก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้แชร์ออกไปกันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่มานี้นะครับ ก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่านครับ ลากันไปก่อนครับ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ